สวัสดีครับเช้านี้นะครับผมอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ ก็เป็นโรงพยาบาลนครสวรรค์นี่นะครับแต่ว่าย้ายจากข้างในมาอยู่ที่เขาเขียว นะครับเนี่ยโรงพยาบาล พื้นที่ตรงนี้หน้าโรงพยาบาลนะครับก็จะมีพ่อค้าแม่ค้านะแม่ขายได้เยอะเลยทีเดียวตอนเช้าเนี่ยก็จะเป็นตลาดเล็กๆนะครับวันนี้เจอร้านครับโอ้โหดูอลังการมาก เดี๋ยวผมจะพาให้ดูวิธีการทำสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับ ขายอยู่ที่เนี่ย นานยังครับ
ประมาณเดือนกว่าๆแล้วครับ
อ๋อเดือนกว่าเพราะว่าที่นี่ก็
เขาเพิ่งย้ายมา
ลงที่นี่ก็ยังเปิดไม่นานเนาะตลาดได้ยินข่าวว่างั้น ดูแล้วหลายเตานะครับ เป็นเจ้าของเดียวกันใช่ไหมที่ทำเนี่ย
ใช่จ้า
ขนมครกเนี่ยแต่ละถาดเนี่ยเขาเรียกถาดหรือเตาใช่ไหม
เตาจ้า
มีหน้าอะไรบ้างที่ทำรสชาติยังไงเป็นอะไร
หน้าหอมข้าวโพดเผือก
อ๋อ
ครบไหมคะ
เผือก
อร่อยนะ
หอม
อันนี้เป็น
หน้าข้าวโพด
หน้าข้าวโพด
ข้าวโพดเผือก
เผือกจ้า
ข้าวโพดเผือกใช่ไหมอ๋อทำผสมกันเลย
จ้า ใช่จ้า
ครับ
อันนี้หน้า
สาม หน้าต้นหอมจ้า
อันนี้ต้นหอมค่ะ
อันนี้หน้าต้นหอม
จ้า
ครับ
ขอบคุณครับ
ขนมครกโบราณจ้า
อันนี้รวมครับมันรวม
ขนมครกโบราณสูตรโบราณ
ใช่จ้าใช่จ้า
ขนาดแท้ดั้งเดิมเลย อ๋อ
ออกมาพร้อมช้อนแคะเลยค่ะเนี่ยทอดมา
อันนี้ใช้เวลา ประมาณกี่นาทีจะสุกเนี่ย
5 นาทีครับ
ห้านาทีจ้า
5 นาทีโอ้ก็รวดเร็ว
จ้า จ้า ของพี่เขาได้แล้วใช่ปะ
ได้แล้วได้ ขอบคุณครับ
นี่นะครับร้านเนี้ย เจ้าของเขาบอกว่ามาขายได้ประมาณสัก เดือนเศษครับ
ร้านขนมครกคนแคะครับ
ขนมครกคนแคะ <laughs> แต่คนไม่ได้แคะนะ
ไม่ได้แคะ
อ้าวคนต้องแคะขนมครก
ครับ
ครับ
ถ้าคนไม่แคะจะให้ใครแคะครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
นี่นะครับ ผ่านไปผ่านมานะครับผมอยากบอกกับทุกคนนะครับที่ผ่านไปผ่านมาเนี่ย หน้าโรงพยาบาลเขาเขียวสวรรค์ประชารักษ์เนี่ยก็มีอาหารที่อร่อยเยอะหลายร้านแต่วันนี้ผมเจาะร้านที่ขนมครกอยากให้ทุกคนผ่านมานะครับอยู่ตรงทางเข้ากับถนนใหญ่เข้ามานิดนึง
สวรรค์ประชารักษ์ สวรรค์ประชารักษ์เขาเขียวค่ะ
ครับ รับรองไม่มีน้ำท่วมแน่ที่นี่ยั่งยืน อ๋ออันนี้ทำบรรจุเป็นกล่องเลย
ค่ะ
ใช่จ้า
นี่นะครับน่าอร่อยมากนะครับน่าทาน
น้ำ
อร่อยจ้าหวานมัน
หวานมัน
หวานมันเค็ม
หมดจ้าหลอด ตามสบายเลยจ้า เข้าไปดูนะ
ครับครับ
ช่อง YouTube ใช่ไหมครับ
ช่อง YouTube เพจก็ได้
ช่องเรียกว่า
โอ้ช่องทางสร้างรายได้
เราจะได้โปรโมทร้านด้วย
ครับโปรโมทร้าน
ผมจะได้แชร์
ครับร้านเปิดประมาณกี่โมง
ตี 5ครับ
โอ้ตี 5นี่มาเลย
ครับเริ่มทานได้แล้วครับ
แล้วไปหยุดตอนไหน
หยุดประมาณ8 โมง 9 โมง
อ๋อ8 โมง 9 โมงอ๋อก็ไม่ใช้เวลาแล้วไปขายที่ไหนอีกไหมครับ
ไม่ขายแล้ว
ไม่ขายเลยแค่นี้ก็พอแล้ว <laughs> นะครับที่ร้านเนี่ยเป็นแบบ Family เลยทำกัน
มาถึงนี่ตี 4จ้ะ
อ๋อตี 4 กว่าจะตั้งร้านกว่าจะ
ครับ เริ่มทานได้ในตี 5ได้ทานแล้วครับ
ครับ โอ้ดีนี่นะครับคือช่องทางหนึ่งคือช่องทางสร้างรายได้ อยากเอาตรงนี้ฝากกับทุกๆคนนะครับ ที่จะสร้างงานสร้างอาชีพนะครับ ก็ถือว่าดูเป็นความรู้นะครับ ก็อย่าลืมว่าถ้าผ่านมาก็อย่าลืมอุดหนุนมาอุดหนุนที่ร้านขนมครกร้านนี้นะครับ
หน้าโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์เขาเขียวจ้า
ครับ
ร้านขนมครกคนแคะ
คนแคะถ้าคนไม่แคะแล้วใครจะแคะ ครับอย่าลืมติดตามช่องโปช่องทางอาชีพด้วยนะครับขอฝากไว้กับร้านและก็ช่องด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ พอดูว่าเป็นความรู้นะครับขอบคุณครับ
ครับ